คะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนแนวทางการดำเนินงานนะคะ ในการเข้ารายงานนะคะ ตัวนี้ฝากไว้ หก ข้อแล้วกันนะคะ หก ข้อ ข้อแรกนะคะ ท่านผู้บริหารเขตนะคะ ท่านก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการติดตาม แล้วก็การรายงานผลของตัวชี้วัดทุกตัวนะคะ ข้อที่สองนะคะ ผู้รับผิดชอบตัวชี้วัดทุกตัวนะคะ ท่านจะต้องอ่านและทำความเข้าใจนะคะว่า เขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ ในส่วนที่สามนะคะ ท่านจะต้อง กำหนดปฏิทินของเขตท่านนะคะ คือเรามีปฏิทินใหญ่แล้วแหละ จากของสพฐนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมากำหนดปฏิทินให้มันอยู่ในห้วงเวลาที่ทันกับการรายงานนะคะ แล้วก็ในส่วนข้อต่อไปนะคะ ท่านจะต้องทำการประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจให้กับผู้รับผิดชอบตัวชี้วัดนะคะ จะให้ดีนะคะ ท่านนำผลการดำเนินงานของปีที่แล้วที่ผ่านมานำเข้าที่ประชุมด้วย เพื่อช่วยกันวิเคราะห์นะคะ ว่า เราผิดพลาดตรงตรงไหนนะคะ ไฟล์ข้อมูลที่เราส่งไปไม่เพียงพอหรือไม่ถูกต้องไม่ไม่ถูกต้องตรงไหนนะคะ ตัวนี้มาช่วยกันวิเคราะห์ในที่ประชุมนะคะ แล้วก็ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือควรมีกระบวนการในการตรวจสอบไฟล์ข้อมูลนะคะ ก่อนที่ท่านจะนำขึ้นระบบนะคะ ตัวนี้นะคะท่านอาจจะทำคำสั่งแต่งตั้งในส่วนของท่านผู้บริหารเขต ท่านผอ.กลุ่มทุกกลุ่มนะคะ มาช่วยตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะรายงานขึ้นระบบนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะสำคัญเหมือนกัน การตั้งชื่อไฟล์ การตั้งชื่อไฟล์ควรให้สอดคล้องกับไฟล์ที่ท่านจะต้องนำขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คำสั่ง ถ้าท่านจะแนบไฟล์คำสั่งคำสั่งเรื่องอะไรใส่เข้าไปเลยนะคะ หรือรายงานนะคะ รายงานเรื่องอะไรนะคะ ให้ท่านระบุให้ชัดเจน ให้ง่ายสำหรับคนที่จะรายงานข้อมูลและผู้ตรวจ สอบนะคะ ค่ะสำหรับดิฉันก็ขออนุญาตเน้นย้ำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ